สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมปังเนยกรอบนะคะ เป็นหน้างาขี้ม่อนแล้วก็อัลมอนด์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราใช้ขนมปังสไลด์แผ่นบางแบบนี้นะคะ ประมาณ สี่สิบ แผ่นค่ะ แล้วเราก็ตัดแบ่งครึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำมาเรียงลงในถาดค่ะ แล้วเราก็นำไปอบนะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสประมาณ ห้า นาทีค่ะ อันนี้แล้วแต่เตานะคะ อบเสร็จออกมาเราก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เราใช้เนยสดรสจืด สองร้อย กรัม และน้ำตาลไอซิ่ง แปดสิบ กรัม ใส่ลงในชามผสมค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แค่หยิบมือค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเนยรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้ค่ะ นี่ตามชอบนะคะ แล้วก็เติมนมข้นหวานลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตีจนเนยเขาขึ้นฟูขาวเลยค่ะ ค่ะ เราตีไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความเร็วปานกลางค่ะ จะสังเกตว่าตีไปเรื่อยๆเนี่ย เนยเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีนวลขึ้นนะคะ ตีเขาจนฟูขาวประมาณนี้เลยค่ะ ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ ตรงส่วนนี้นี่เพื่อนๆชิมรสได้ตามชอบนะคะ ชอบเค็มก็เพิ่มเกลือได้ ชอบหวานก็เพิ่ม เอ่อ นมข้นหวานได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามีหน้างาขี้ม่อนด้วยเนาะ เราก็จะแบ่งเนยที่เราตีเสร็จแล้วนะคะ เป็นสองส่วนค่ะ ค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้งาขี้ม่อนค่ะ อันนี้เป็นงาขี้ม่อนที่คั่วแล้วนะคะ ใส่ลงไปใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทาบนขนมปังของเราค่ะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะ เอ่อ สำหรับ เอ่อ งาขี้ม่อนเพื่อนๆจะใช้เป็นงาดำธรรมดาก็ได้นะคะ ใส่ลงไปหรือว่าจะเป็นธัญพืชชนิดอื่นๆก็ได้ค่ะ เราก็ทาให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็วางบนถาดนะคะ ที่กรุกระดาษไขเอาไว้เนาะ ค่ะ เราก็ทาเนยให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยค่ะ ค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราก็ทาด้วยเนยที่เราไม่ได้ผสมงาขี้ม่อนค่ะ ส่วนนี้นี่เดี๋ยวเราจะโรยด้วย เอ่อ อัลมอนด์นะคะ ค่ะ เราก็ทาเนยให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ ก็ไม่ต้องทามากนะคะ ค่ะ ทาแค่เป็นฟิล์มบางๆตามภาพค่ะ เพราะว่าเราทามากเกินไปเนี่ย เดี๋ยวอบนานกว่าจะกรอบนะคะ ขนมปังจะไหม้ก่อนเนาะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะ เพื่อนๆจะโรยด้วยลูกเกดก็ได้ หรือว่าจะเป็นท็อปปิ้งอื่นๆก็ได้ค่ะ ตามชอบค่ะ เป็นผลไม้อบแห้งก็ได้ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำเข้าเตาอบค่ะ อุณหภูมิที่ใช้อบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส สิบ นาทีค่ะ อบออกมาเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ สำหรับอุณหภูมิในการอบขึ้นอยู่กับเตานะคะ สังเกตจากเตาของตัวเองเนาะ เมื่ออบเสร็จนะคะ ก็นำเอ่อออกจากถาดค่ะ มาพักบนตะแกรงนะคะ ให้เขาเย็นก่อนที่จะบรรจุใส่ภาชนะต่างๆนะคะ หรือว่าใส่ถุงเพื่อเตรียมขายสูตรนี้สามารถทำขายได้ค่ะ สำหรับรสชาติเอ่ออยากหวานอยากเค็มแค่ไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนรสได้ตามชอบค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับขนมปังเนยกรอบนะคะนะงาขี้ม่อนแล้วก็อัลมอนด์นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ